ตังโก้พระเอกมิวสิกกำลังเก็บบักพริกตังโก้
ครับผม
ยังไง
เก็บบักพริกครับ
พริกหน่อยเนาะ
ครับพริกน้อยพริกน้อย
โอ้หน่วยอ่อนดีเว้ย
ไปใส่หมกหวกให้เบียดมันก็เราเรา
หืม
ไปใส่หมกหวกตัว
ไม่สุดยอดละ
หมกแล้วเราก็จะมาฝากอยู่ดอก
<laughs>
<laughs>
เอาตังโก้พระเอกมิวสิกสูตรการหมกฮวกใส่หยังเนี่ยไม่ค่อยแซ่บเอาใส่หยังเนี่ยตอบไหม
มันจะ ใส่เนี่ยล่ะ
ถ่ายทอดความรู้ได้ไหมมันจะค่อยแซ่บไหม
อันแรกๆก็ปรุงหวกก้อนละครับบัด
ปรุงฮวกใส่เกลือใส่ผงชูรสเป็นงั้นติ
ครับใส่เกลือผงชูรส
บักพริกน้อย
พริกน้อยคนแจกก็ใส่หยอดมานำ
ยอดบักพริกอะ
มาบักพริก
ผักอีตูบ่
ผักอีตู
ใส่ผักอีตูเจ้าเอาให้เก็บให้น้ำเนี่ย
มาตั้งที่ครับ
ไม่พอละทีบักพริกมันต้องใส่พริกหลายๆเด้
หลายเติบแล้ว
โอ้เจ้าปลูกบักเขียหลายท่านตังโคพระเอกมิวสิก
งานครับผมเดี๋ยวบักพริกก็ได้หยอดมันก็ได้
หืม พอไว้เอาเก็บอีกบักพริกนี่มันบ่พอเด้มันต้องใส่เต็มที่เลย
เอา หาเล่มก็มันบ่ทัน
<laughs> มาเฝ้าเก็บเฝ้าเก็บโอ้ยโอ้พี่เด้
ปลูกบ่ทัน
ผักอีตู้บ้านไหมห่วย
ก็นี่แหละครับมีกระบะอีตู้แหละ
ว้าย
หาหนอนอ่อนให้เจ้ข้ามเดียวหนอนอ่อนมัน
ฮะ แบบอ่อนติทั้งผลเอาบ่อย่าเอาอ่อนหลายเถอะเอายอดแก่มันจังค่อยหอม
นี่นะก็พอดีแล้ว
ครับตังโกพระเอกมิวสิกครับเป็นชายหนุ่มที่ปลูกผักนะครับว่างเว้นจากการแสดงเป็นพระเอกมิวสิกให้เดชไม้คันหลาวกะมันก็มีบางคิวบางมือที่ต้องพักงาน
หาเวลาว่างครับ
ผักอีตูหลายๆเด้ใส่หลายมันหอมเด้กับบักพริกนี่โอ้ใส่หลายๆรส
หลายก็หลายอยู่เด้อ
โอ้ยเอาดอกผักอีตูน้ำเนี่ยมันก็
มักดอกว่าเถอะ
โอ้ยมันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งกันเด้ยำไปเป็น
โอ้ลังคนกับบ่มักลังคนกับมักเนาะ
เอาไปรวดเดี๋ยวไอ้เฮ็ดหลายหมกหลายสูตรเลยเว้ย
อ๋อ
เก็บบักพริกน้อยอีกเอาหน่วยแดงน้ำเนี่ยสร้างสีสันของอาหารเด้ตังโก้พระเอกมิวสิกครับพี่น้องครับที่ปรึกษาคู่ใจของเดชไม้คันหลาวครับเก็บบักพริกเก็บผักอีตูให้เดชไม้คันหลาวไปหมกฮวก
เอา มักดอกบ่ยากแล้ว
ฝนเริ่มตกลงมาแล้วเดี๋ยวพาไปสอนฮวกดอกมือรุ่นเอาต้นนี้น้ำแน่นี่เอาหน่วยแดงน้ำแน่นี่
เอ๊ะ
บักพริกไหมผักอีตูพ่อไปเอาเอาบักพริกอีกผักอีตูอีกหน่อยโอ้ปลูกผักหลายชนิดเด้อ
ปลูกก็จะกินนี่แหละครับเหลือกินค่อยว่าขาย
เอาว่างหันตังโกพระเอกมิวสิกก็ไปตัดตองกล้วยขายให้พี่น้องไปห่อข้าวต้มเนาะ
ครับไปห่อหมกกันนี่ละ
อืม
บ่หมกหวกหรอก
เออเพิ่นเฮ็ดขนมห่อหมกอิหยังของเพิ่นไป
นี่เด็ดดอกมักดอกครับ
อืม
ตักให้
พริกน้อยบักพริกน้อยมันต้องบักพริกน้อยเด้คันหมกฮวกนี่บ่แม่นบักพริกเขียวใหญ่บักพริกแดงจินดาจังซั่นบ่แม่นเด้
อีกมันบ่ได้ดอก
แต่มันก็คันฉุกเฉินก็ได้อยู่แต่ว่า
มันหังบ่เข้ากัน
<laughs> อันนี้มันสิสุดยอดกว่า
มันบ่มันอีสานแท้
บักพริกน้อยครับตัวเนี้ย ขาวๆป่อมๆ
แขคืนมีหน่วยบ่เนาะเนาะแขคืนนี่เนาะ
นะ โอ้ยหมูเก็บให้ห้าก้อนกินบ่ทันเบิดอยู่
ที่เอาไว้ก่อนเนาะหมดรุ่นไปเอามาเอาไหม
บ่เป็นหยัง เอาบักพริกน้อยบัดนี้ บักพริกน้อยนี่มันแซ่บอีหลีเด้อ
อย่ามันไงก็ต้องตรงว่ะ
เอาละ ตรงบ่ตรงเลยตรงแล้วปานนี้ ครับตังโก้พระเอกมิวสิกเก็บบักพริกน้อยกับผักอีตูให้เดชไม้คันหลาวไปหมกฮวกกับ ว่างหันกะสีกตองให้อ้ายแล้วเนาะ
ยังไงครับ
เดี๋ยวสิมีคิวการแสดงอยู่ดอก
เร็วๆนี้
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่เดี๋ยวสิพาไป สวนของแม็กเวศิลปินน้องนุ่งอีกผู้หนึ่งที่เขาสิทำการ จัดงานดนตรี ไปนำบ่
ไปครับไป
แม็กเวไหม
แม่นครับไป
ร่วมศิลปินเมืองพ้น แสดงดนตรีเด้ เดี๋ยวสิไป ไปย่ำค่ำย่ำคืนเนาะเฮาเนาะ
ไปคำคำบุระ
เออตะเวนตกดินเฮาก็ไปเลยเนาะเขาเริ่มเล่นแต่บ่ายสี่โมงเวลาแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าเขา
ก็เบิ่งอยู่แต่ว่าคันพอไปได้สะดวกก็สิแม่นตอนค่ำพี่ล่ะ
คำแล้วแล้วเรียกแล้วงาน
ถ้าหาก่อนเฮาเป็นหนองบัวลำพูนำกันเนาะตังโก้พระเอกมิวสิก
ครับงาน
เอาอำลาพี่น้องซะตังโก้พระเอกมิวสิกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม